สวัสดีชาวเมษค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบ พฤศจิกายนนะคะ คุณได้ไพ่เด็กถือดาบ ส่วนเขาได้ เจ็ดถ้วยที่กลับหัวนะคะ วันนี้คุณเมษมองโลกในแง่ดีนะคะ มีความ active นะคะ อยากที่จะทำอะไรใหม่ๆ ในส่วนของเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ไม่ได้มองความสัมพันธ์ในแง่ร้าย ถ้าใครยังโสดสนิทก็ไม่ได้ปิดโอกาสตัวเองนะคะ เพียงแต่อาจจะยังไม่เจอใครเท่านั้นเอง ส่วนใครที่มีคู่นะคะ มีแฟนแล้วเมย์มองว่าคุณมีมุมมองความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะคะ ถ้ามีปัญหากันคุณก็พร้อมที่จะเคลียร์ ส่วนตัวเขาเนี่ยได้ไพ่เจ็ดถ้วยขึ้นมากลับหัว บ่งบอกว่าที่ผ่านมาอาจจะมีความสับสนวุ่นวายใจมากพอสมควรสำหรับแฟนคุณ แต่มาในวันนี้นะคะ บรรยากาศดีขึ้นนะคะ อาจจะมีการตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่างได้นะคะ ความสับสนหมดไป มีพลังงาน Love Yourself First นะคะ แต่อย่างไรก็ตามช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันเท่าไหร่นักนะคะ ต่างคนต่างอาจจะมีภาระหน้าที่การงานส่วนตัวนะคะ ที่ต้องดูแล มีพลังงาน within the next few months ในไม่เกิน สองถึงสาม เดือนข้างหน้านี้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยจะลงตัวมากขึ้นนะคะ อาจจะอยู่ในจุดที่คุณสองคนนั้นต้องการนะ